สวัสดีครับ ผมช่างพันธ์เซอร์วิสครับวันนี้ผมจะพา มาชมวิธีทำฉากป้องกันโรคโควิด -19 นะครับ แม่ค้าหรือ แบงค์ที่มีการพูดคุยระหว่างผู้ซื้อและผู้มาติดต่อนะครับ สามารถเอาไปป้องกันได้นะครับ ป้องกันเบื้องต้นได้นะครับ ทำง่ายๆด้วยตัวท่านเองนะครับ เดี๋ยวช่างพันธ์พาไปชมวิธีทำกันครับ การซื้อท่อไฟนะครับ ท่อไฟ ขนาด3หุ่นนะครับ ขนาด3หุ่นนะครับ ความยาว3เมตรนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ พวกอุปกรณ์นะครับ เป็น3ทางนะครับ เป็น3ทาง3หุ่นนะครับ แล้วก็งอ90นะครับ90นะครับ แล้วก็เทปใสนะครับ เทปใส1ม้วนนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีท่อไฟ มี3ทาง แล้วก็ข้องอ90และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ คือนี่นะครับ พยางใสนะครับพยางใสนะครับ พยางใสนะครับ เดี๋ยวยังไงพาไปดูวิธีขั้นตอนอีกทีนะครับ นี่นะครับ ท่านก็ ทำตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรนะครับ
โอ้สื่อไม่ซะ
แล้วก็ตัดนะครับ
แต่ละเม็ดอันไม่มากครับ
นี่ครับ ตัดอย่างนี้นะครับ ตัด จะเอาแล้วแต่ขนาดนะครับ90 เมตรหนึ่งแล้วแต่ท่านนะครับ นี่ครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ นี่ครับ วิธีทำเบื้องต้นนะครับ ตัดออกมาเป็นต้นท่อนก่อนนะครับ
แต่ละเม็ดอันไม่มาก
แบบนี้ครับ ประกอบก็จะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับนี่ครับ เริ่มเป็นแล้วครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมนี้นะครับต่อไปก็จะทำขานะครับ เป็นขาค้ำนะครับในการล้มนะครับเร่งครับเร่งมือครับ โปรเจกต์ทั่วประเทศนะครับส่งทั่วประเทศครับ การป้องกันโควิดนะครับ ของช่างพันธ์นะครับ ตัวนี้นะครับ พยายามเร่งมือให้อยู่นะครับ สินค้าขาดตลาดนะครับ ช่วงนี้ครับ เสร็จครับ ทำโดยช่างมืออาชีพนะครับ ประสบการณ์10 กว่าปีครับ แต่ท่านสามารถเอาไปเป็นแนวทางทำเองได้นะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากนะครับกำลังเร่งมือนะครับ นี่ครับ ฉากกั้นป้องกันโควิดนะครับ19นะครับ ทำง่ายๆครับ โดยท่อไฟนะครับ ป้องกันได้ 100% นะครับ เวลา